รถรถดับเพลิงรถดับเพลิงคันไปไหนอ่ะ ไม่ใช่รถรถดับเพลิงข้างหน้ามันเข้าในโรงงานไหม แล้วพ่อรถดับเพลิงคันมันเข้าไหนเข้าโรงงานเหรอ โอเคโอเค
ให้ดูอ่ะทางมาเข้าไม่ถึงนะ
ตอนมันไม่มันเข้ามานี่มันต้องเข้ามานี่ไง มันเข้ามานี่มันอ้อมได้มันต้องมันต้องมันดับฝั่งนี้ด้วย เพราะเดี๋ยวมันลามเข้าโรงงานเนี่ยแล้วไอ้รถ แล้วไอ้รถแล้วไอ้รถหกล้อทำไมไม่ออกอ่ะ รถหกล้อทำไมไม่ออกอ่ะ นี่บอกรถหกล้อก็ออกได้ไหม พี่
หกล้อสองคัน
หกล้อล้อสองคันอ่ะออกได้ไหม ขับออกเลยครับ มันไม่ใช่มันจะลามมาไง
หกล้อสองคัน
หกล้อสองคันอ่ะ
กองไฟอ่ะพี่
ขับออกเลย ไอ้หกล้อสองคันขับออกเลยบอกเขาขับออกเลย มันจะไม่เสียหายเยอะครับ ไฟไหม้ครับหลังโรงงานทางอินครับ
ตรงนั้น
ลมเนี่ย
ไม่ถล่มไปแล้ว
ฮัลโหลเนี่ยมันมันมันไม่ได้เป็นนี้
แต่ยังแสงเพลิงนั้นยังหนาแน่นนะครับผม เพลิงยังหนาแน่นนะครับ โรงงานอยู่ที่ตำบลตาสิทธิ์อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับผม